สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Addams Family ภาคหนึ่ง เรื่องราวของครอบครัวสุดเพี้ยนที่มีลูกสาวปากแซบอย่างเวนเดย์ ครอบครัวนี้มักจะทำอะไรบ้าๆบอๆไม่เหมือนคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นตัวพ่อเองจนไปถึงตัวลูก โดยเรื่องราวจะเล่าในตอนที่เวนเดย์ยังเป็นเด็ก พวกเขาพยายามตามหาพี่ชายของพ่อที่หายตัวไปกว่า ยี่สิบห้า ปี แต่ดันโดนโจรปลอมตัวมาเป็นพี่ชายเข้ามาอยู่ในบ้านซะงั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่บ้านของตระกูลอดัมที่ตั้งโดเดอยู่หลังเดียวแบบพิลึกกึกกือ ชายที่ยืนอยู่นี่เขาชื่อว่าโกเมสอดัม เป็นพ่อของเวนเดย์และเจ้ามือที่เป็นคนรับใช้ประจำครอบครัวมันชื่อว่าทิง โกเมสยืนมองห้องพี่ชายของเขาที่หายออกจากบ้านไปกว่า ยี่สิบห้า ปี ยืนดูไปก็ระบายให้ทิงฟังไปว่าเศร้าแค่ไหนที่ไม่มีพี่ชายอยู่ที่นี่ด้วย โกเมสรักพี่ชายเขาและสนิทกันมากๆ ทำให้เขาไม่สามารถทำใจได้สักที ตัดมาที่ห้องเก็บของแม่สาวหน้าเหวี่ยงไว้ผมเปียคนนี้เธอคือเวนเดย์ลูกสาวคนโต และไอ้หนุ่มอ้วนร่างท้วมที่โดนจับมัดอยู่นี่เขาชื่อพักซ์ลีย์เป็นลูกคนเล็ก และเป็นน้องชายของเวนเดย์ด้วยความที่บ้านนี้มันแปลกมาก เวนเดย์ก็จับน้องชายตัวเองมาคาบแอปเปิลแล้วก็ยิงธนูใส่ปากน้องตัวเอง เรียกได้ว่าทำไม่เพี้ยนทำไม่ได้จริงๆ ตอนกลางวันโกเมสและภรรยาของเขามอร์ติเซียก็หาอะไรทำกันชิวๆขึ้นไปที่ริมระเบียงบ้าน แล้วโกเมสก็ตีกอล์ฟไปใส่บ้านคนอื่น จนหน้าต่างแตกลงชามอาหารชาวบ้านชาวช่องเขาซะงั้น ระหว่างนั้นเองทูลี่เขาเป็นทนายประจำตระกูลของอดัมกับภรรยาก็เข้ามาในบ้าน แต่พอมาถึงก็ยังไม่ทันได้พูดพร่ำทำเพลงอะไร โกเมสก็โยนดาบให้ทูลี่มาประลองกัน เพราะโกเมสเป็นคนที่ชอบในศิลปะการต่อสู้ด้วยดาบมาก หลังจากประลองกันเสร็จ ทูลี่ก็วางแผนหลอกล่อให้โกเมสมาร่วมทำการบริจาคเพื่อการกุศลกับเขา เพราะตอนนี้ทูลี่ติดหนี้นอกระบบอยู่ แล้วก็ไม่มีเงินใช้และเขาจะเอาเงินบริจาคไปแอบใช้หนี้ แต่โกเมสก็ดันไม่หลงกลซะงั้น และก็ขอเลื่อนการพิจารณาโครงการนี้ไปก่อน แถมยังฝากให้ทูลี่เอาเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายประจำเดือนให้อีกด้วย มาทางฝั่งของเมียทูลี่ เธอก็มาอยู่ในห้องเก็บของกับมอร์ติเซีย เพื่อหาของที่จะไปประมูลกันในงานใกล้จะถึงนี้ มอร์ติเซียก็เลยเอาเครื่องล็อกนิ้วของเฟเตอร์ พี่ชายของโกเมสให้ไป หลังจากนั้นทูลี่ก็แบกกระเป๋าเงินหนักหลายกิโลกลับบ้าน แต่พอไปถึงก็เจอกับเจ้าหนี้นั่งหัวโดอยู่ และเธอก็สั่งให้ลูกตัวเองที่หุ่นยังกับหมีควาย เข้าไปจับตัวทูลี่เอาไว้ เขาชื่อว่ากอร์ดอน ไม่ว่าทูลี่จะบอกว่าเขาไม่มีเงินแค่ไหน แต่สองแม่ลูกนี้ก็ไม่เชื่อ กอร์ดอนจับเขาทุ่มลงไปกับโต๊ะ จนกระเป๋าเงินที่โกเมสฝากมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟเปิดออกมา ทำให้เจ้านี่ที่นั่งดูอยู่ถึงกับตาลุกวาวเลยทีเดียว ทูลี่ที่เห็นแบบนั้นก็รีบพูดทันทีว่านั่นมันเป็นเงินของครอบครัวอดัมและครอบครัวนี้ก็มีเงินมหาศาลใช้อีกเจ็ดชั่วโคตรก็ไม่หมดระหว่างนั้นเองทูลี่ก็หันไปมองหน้ากอนดอนและอยู่ๆภาพของเฟสเตอร์ก็โผล่มาทำให้ทูลี่แปลกใจว่าทำไมกอนดอนหน้าเหมือนเฟสเตอร์มากทูลี่ก็ไม่รอช้าคิดแผนการชั่วร้ายขึ้นมาได้ทันทีโดยการจะให้กอนดอนโกนหัวปลอมตัวเป็นเฟสเตอร์และเข้าไปอยู่ในบ้านของอดัมเพื่อหาโอกาสขโมยสมบัติในห้องนิรภัยออกมาซึ่งแผนการนี้เจ้านี่และลูกของเธออย่างกอนดอนก็เห็นด้วยตอนค่ำครอบครัวอดัมก็ชวนทูลี่และภรรยาของเขามาที่บ้านเพราะว่าวันนี้จะมีพิธีสำคัญในการเรียกผีเฟสเตอร์กลับมาซึ่งพวกเขาทำแบบนี้มา ยี่สิบห้า ปีแล้วแต่มันก็ไม่ได้ผลสักเท่าไหร่พอทูลี่กับภรรยาเข้ามาในบ้านก็เจอหนูน้อยเวนเดย์ยืนตาแข็งรอต้อนรับอยู่มอร์ทิเซียก็เดินลงมาพร้อมกับยินดีต้อนรับเขียดท่านผู้มีแขกเอ้ยแขกท่านผู้มีเกียรติหลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งรวมตัวกันที่โต๊ะพร้อมหน้าพร้อมตากันครอบครัวอดัมก็ช่วยกันท่องคาถาอนาปัตตเยอปัตติเทเทนาหลังจากท่องกันไปสักพักก็เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ที่หน้าประตูพอโกเมสเดินไปเปิดประตูก็เจอกอนดอนที่ปลอมตัวเป็นเฟสเตอร์ยืนหัวโล้นอย่างกับวัดเส้าหลินอยู่ทำให้โกเมสดีใจและเชื่อว่านี่คือพี่ชายของเขาเจ้านี่ก็ปลอมตัวมาเป็นคนเอาเฟสเตอร์ในร่างกอนดอนมาส่งแล้วก็บอกกับบ้านอดัมว่าเธอไปเจอเฟสเตอร์อยู่แถวๆสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาหลังจากที่ทุกคนพูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเฟสเตอร์ก็กลับเข้ามาในห้องของตัวเองพร้อมกับเปิดกระเป๋าออกมาในนั้นมีอุปกรณ์เครื่องมือช่างทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ควรจะมีไม่ว่าจะเป็นไขควงเลื่อยค้อนตะปูกรรไกรเครื่องตัดหญ้าเรียกได้ว่าคลังแสงเคลื่อนที่เลยทีเดียวเขาเตรียมตัวมาเพื่องัดห้องนิรภัยโดยเฉพาะระหว่างนั้นเองมอร์ติเซียก็เดินเข้ามาแล้วก็เห็นสิ่งของต่างๆที่เฟสเตอร์เอามาเต็มไปหมดทำให้เฟสเตอร์ตกใจมากกลัวว่าเธอจะรู้แผนการของเขาแต่มอร์ติเซียดันไม่ตกใจเลยสักนิดแถมยังบอกอีกว่าไม่เห็นต้องเอาของพวกนี้มาเลยเพราะว่าที่นี่มีเต็มไปหมดไม่ว่าทุกคนในบ้านจะเชื่อว่านี่เฟสเตอร์คือตัวจริงแค่ไหนแต่มีเวนเดย์สาวปากแซบคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เชื่อว่านี่คือลุงของเขาจริงๆเช้าวันต่อมาทุกคนในบ้านก็มากินข้าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตามีเมนูที่น่ากินทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเสือโคร่งผัดกะเพราทอดมันปลาวาฬก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นช้างทำให้เฟสเตอร์ที่ปลอมตัวอยู่ถึงกับอ้วกแทบพุ่งออกมาเลยทีเดียวระหว่างนั้นเองเด็กเวรพักลี่มันก็เอาป้ายเตือนหยุดบนถนนมาทำให้ได้ยินเสียงรถชนกันโครมครามแถมบ้านนี้ก็ยังหัวเราะชื่นชอบกับสิ่งที่พักลี่ทำอีกด้วยเหมือนว่าทุกเรื่องที่พวกเขาทำกลับสนุกแต่ทุกเรื่องที่เป็นความสุขพวกเขาจะทุกข์เชื่อแล้วว่าบ้านนี้มันเพี้ยนจริงๆโกเมสบอกว่ากินข้าวเสร็จเขาจะพาเฟสเตอร์ไปย้อนความหลังในห้องนิรภัยหน่อยเพราะตอนเด็กพวกเขาชอบมาเล่นด้วยกันทำให้เฟสเตอร์กระดีกระดามากเพราะนั่นคือจุดหมายที่เขาจะไปอยู่พอดีพอกินข้าวเสร็จทั้งสองคนก็ไม่รอช้า รีบไปที่ห้องนิรภัยทันที พอไปถึงก็ทำเอาเฟสเตอร์ถึงกับงงเลย เพราะมันมีตัวดึงหลายอันมาก อยู่ๆโกเมสก็ดึงและทั้งสองคนก็ร่วงสไลเดอร์ลงไป ความยาวหลายกิโลจนมาโผล่ที่ห้องนิรภัยจนได้ โกเมสบอกให้เฟสเตอร์เป็นคนใส่รหัส แต่ด้วยความที่มันเป็นตัวปลอม ก็ไม่สามารถใส่รหัสได้ โกเมสคนซื้อก็เลยต้องใส่เอง และคิดว่าพี่ของเขาคงจะลืมกันบ้าง พอเข้าไปก็ปรากฏว่าเป็นเหมือนห้องพักผ่อน ดูหนังฟังเพลงปกติทั่วไป แต่อยู่ๆทันใดนั้นเองเฟสเตอร์มันก็ดันมือดีไปกดปุ่มบางปุ่มเข้า ทำให้พื้นตรงนั้นหันหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งที่ซ่อนสมบัติเต็มไปหมด เรียกได้ว่ามองแบบสุดลูกหูลูกตาก็ยังไม่หมดเลยทีเดียว เฟสเตอร์ที่รู้ว่าเขาไม่สามารถเอาไปตอนนี้ได้ เพราะว่าอยู่กับโกเมสก็รีบหมุนกลับมาก่อนที่โกเมสจะหันมาพอดี ทั้งคู่เล่นกันเหมือนตอนวัยเด็ก โกเมสจับเฟสเตอร์ล็อกคอไว้และให้บอกรหัสมาเพื่อที่จะยอมปล่อยมือ แต่เฟสเตอร์มันก็ยังไม่รู้รหัสอีก ทำให้เขาหัวร้อนมากเพราะรหัสนี้เขากับพี่พูดกันเป็นร้อยๆรอบในสมัยก่อน จะลืมกันแบบนี้ง่ายๆได้ยังไง และฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้โกเมสเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่านี่คือพี่ของเขาตัวจริงหรือเปล่า ก็คือเฟสเตอร์ไม่สามารถเอานิ้วออกจากที่ล็อกนิ้วได้นั่นเอง เพราะนี่คือของเล่นชิ้นโปรดของเฟสเตอร์ ที่เฟสเตอร์ถือติดตัวไว้ตลอดเวลาทำเอาคนทั้งบ้านถึงกับมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยทีเดียวว่านี่มันตัวปลอมแน่ๆ หลังจากวันนั้นเฟสเตอร์ก็พยายามที่จะแอบลงไปในห้องนิรภัย แต่เขาไม่รู้ว่าต้องดึงเส้นไหน เขาก็เลยตัดสินใจดึงมันสักเส้นหนึ่ง สุดท้ายก็ตกลงไปโผล่อยู่นอกบ้าน มอร์ทิเซียที่เหมือนจะเห็นก็ออกไปดักรอเฟสเตอร์ที่ทางออก แล้วก็พาเฟสเตอร์ไปเดินดูรอบๆบ้าน พร้อมกับบอกให้เล่าประวัติเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย ซึ่งมันก็มีแต่เรื่องน่ากลัวมากๆ วันต่อมาเจ้านี่แม่ของเฟสเตอร์ก็มาหาที่บ้านอดัม เฟสเตอร์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ทุกคนในบ้านเริ่มสงสัยเขาแล้ว แม่ก็เลยใช้แผนการในการไปเกลี้ยกล่อมให้โกเมสและมอร์ทิเซียฟังว่านี่คือเฟสเตอร์ตัวจริง จนทั้งคู่ก็เริ่มกลับมาเชื่ออีกครั้ง หัวอ่อนจริงๆ และหลังจากวันนั้นเฟสเตอร์ก็เริ่มสนิทกับเวนเดย์และพักลีมากขึ้น เพราะว่าทั้งสามคนมักจะชอบเล่นด้วยกัน และยังสัญญาอีกว่าจะไปดูงานละครในวันพรุ่งนี้ที่เด็กๆเล่น แม่ของเฟสเตอร์ตัวปลอมที่เห็นว่าเขาเริ่มสนใจเรื่องไร้สาระ ก็พยายามบอกให้เฟสเตอร์สนใจแค่เรื่องสมบัติ แล้วก็เอามันออกมาให้ได้ เฟสเตอร์ก็รับปากว่าเขาจะรีบทำให้ไวที่สุด ในวันแสดงละครเวนเดย์และพักลีก็มาชวนเฟสเตอร์ไปดูละครตามที่สัญญากันไว้ แต่เฟสเตอร์ก็ดันปฏิเสธไปทำให้เด็กทั้งสองคนเสียใจมากๆ ตัดมาตอนค่ำการแสดงจะเริ่มขึ้น สุดท้ายเฟสเตอร์ก็ต้องมาเพราะเหมือนว่าตอนนี้เขาจะผูกพันกับบ้านของอดัมไปซะแล้ว กลับมาที่บ้านตอนกลางคืน เฟสเตอร์ก็ยังไปเล่านิทานให้เวนเดย์ฟังก่อนนอนอีกด้วย เป็นลุงที่อบอุ่นจริงๆ เช้าวันต่อมาบนโต๊ะอาหาร อยู่ๆเฟสเตอร์ก็เปลี่ยนไปเหมือนคนมีความสุขมากขึ้น และหลงรักบ้านอดัมเข้าซะแล้ว ระหว่างนั้นเองแม่ของเฟสเตอร์ตัวปลอมที่เห็นว่าเฟสเตอร์กำลังจะทำเสียแผน ก็เข้ามาบอกกับทุกคนว่าเฟสเตอร์จะกลับไปใช้ชีวิตที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ทำเอาเฟสเตอร์นั่งงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าเขาไปพูดตอนไหน โกเมสก็เลยตัดสินใจว่าจะจัดงานเลี้ยงอำลาให้กับเฟสเตอร์ พอถึงวันงานก็มีแขกมาร่วมงานกันเยอะมากๆ เวนเดย์กำลังจะเดินขึ้นไปเรียกเฟสเตอร์ แต่ก็ดันเข้าไปได้ยินแผนการของเจ้านี่และเฟสเตอร์เข้า ทำให้เฟสเตอร์ที่เห็นแบบนั้นพยายามจะวิ่งตามจับเวนเดย์แต่ก็ไม่ทัน เพราะว่าเวนเดย์เด็กแสบของเราหนีไปได้ทัน เฟสเตอร์ที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตีเนียนลงไปร่วมงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเองโกเมสก็ชวนเต้นกันสองคนเหมือนที่เคยเต้นตอนเด็กๆ ทำเอาเฟสเตอร์ใจตกไปอยู่ที่ตะตุ่มว่าเขาจะเต้นได้ไหม แต่ว่าผิดคาด เพราะว่าเฟสเตอร์เดินเต้นได้เป๊ะทุกจังหวะเลย และสาเหตุที่เป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเขานั่นแหละก็คือเฟสเตอร์ตัวจริง เขาแค่ประสบอุบัติเหตุทำให้ความทรงจำของเขาเลอะเลือนไปจำอะไรไม่ได้ และเจ้านี่ก็ดันไปเจอเข้าก็เลยเก็บเข้ามาเลี้ยงนั่นเอง หลังจากจบงานเฟสเตอร์ก็ดีใจมากดีดาสนุกสนานใหญ่ จนแม่ต้องดึงสติกลับมาบอกให้สนใจแต่เรื่องสมบัติ มาทางฝั่งของโกเมสและครอบครัว เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเวนเดย์หายไป ทุกคนก็เลยช่วยพยายามกันตามหา ในที่สุดก็ไปเจอเวนเดย์นอนหลับอยู่ในสุสาน โกเมสก็เลยอุ้มเวนเดย์กลับบ้าน พอทุกคนมาถึงหน้าประตูบ้าน ก็พบว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านของพวกเขาซะแล้ว เพราะว่าตอนนี้มีป้ายติดเต็มไปหมดว่าห้ามเข้า แถมยังบอกอีกว่าเฟสเตอร์เป็นเจ้าของบ้านคนเดียว หลังจากวันนั้นโกเมสก็พยายามจะเอาบ้านคืนโดยการไปฟ้องศาล แต่ศาลก็ตัดสินให้เฟสเตอร์เป็นฝ่ายชนะ เพราะเขาคือลูกคนโตนั่นเอง นี่มันศาลพระภูมิชัดๆ ทุกคนในบ้านอดัมก็เลยต้องมาเก็บข้าวเก็บของใช้ส่วนตัวในบ้าน แล้วก็ออกจากบ้านหลังนี้ไป เฟสเตอร์ที่แอบมองอยู่ด้านบนก็รู้สึกสงสารทุกคนมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่กล้าพูดกับแม่ของเขา หลังจากที่ครอบครัวอดัมออกไปกันหมดแล้ว ทนายทูลี่ เจ้านี่และเฟสเตอร์ก็ยังพยายามช่วยกันหาวิธีเข้าห้องนิรภัยอยู่แบบนั้น แต่ก็ยังเข้าไม่ได้สักที ตัดมาที่ครอบครัวอดัมตอนนี้เขาออกมาเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ เวนเดย์และพักสลีย์ก็มานั่งขายน้ำมะนาวอินเดีย น่าสงสารจริงๆ ทางฝั่งมอร์ติเซียก็มาเป็นครูสอนเด็กอนุบาล ดูเหมือนงานนี้จะเหมาะกับเธอมาก เพราะว่าเธอทำเด็กร้องไห้ทุกวันเลย มาทางฝั่งเทียงคนใช้ผู้ซื่อสัตย์ ตอนนี้เขาได้งานเป็นคนส่งเอกสาร เรียกได้ว่าทำงานได้ว่องไวมาก หลังจากผ่านไปหลายวันเข้าจากครอบครัวที่เคยอยู่สุขสบาย วันนี้ทุกคนลำบากทำงานกันอย่างหนัก ผู้เป็นแม่อย่างมอร์ทิเซียก็ทนเห็นภาพนี้ไม่ได้แล้ว เธอก็เลยตัดสินใจแอบกลับเข้าไปในบ้านอดัมคนเดียวเพื่อที่จะไปคุยกับเฟสเตอร์ แต่เข้าไปถึงยังไม่ทันจะได้พูดสักแอะ ก็โดนทนายทูลี่และเจ้าหนี้จับตัวไป เพื่อให้เธอบอกรหัสห้องนิรภัยมา แต่มอร์ทิเซียก็ดันชอบการทรมานและสนุกกับมันซะงั้น เธอก็เลยไม่ยอมบอก คิงที่แอบตามมาด้วยก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด รีบกลับไปบอกโกเมสทันที ผ่านไปสักพักโกเมสก็รีบเข้ามาช่วยมอร์ทิเซีย โดยดาบที่ตีบวกร้อยของเขาทำให้ชนะทนายทูลี่ไป แต่เจ้านี่มันดันมีปืนซะงั้นเล่นเอาสโกเมสเข่าอ่อนกันเลยทีเดียวเฟสเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็พยายามบอกให้แม่เลิกทำแบบนี้แต่เจ้านี่กลับด่าเฟสเตอร์ว่าถ้ารู้แบบนี้เขาไม่น่าเก็บเฟสเตอร์มาเลี้ยงตั้งแต่แรกทำให้เฟสเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวร้อนโมโหมากหยิบหนังสือเวทมนต์ออกมาแล้วก็มีพายุออกมาจากในหนังสือเล่มนั้นด้วยทำให้ทนายทูลี่และเจ้านี่กระเด็นกระดอนออกจากบ้านไปแถมยังไปตกอยู่ในหลุมที่เด็กแสบเวนเดย์และพักสลีย์ขุดไว้ด้วยทางฝั่งเฟสเตอร์เขาก็โดนไฟฟ้าช็อตหัวทำให้ความทรงจำในตอนนี้กลับมาครบหมดแล้วเจ็ดเดือนต่อมาครอบครัวอดัมก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแถมยังชอบทำกิจกรรมด้วยกันอีกด้วย เริ่มเรื่องกันที่มอร์ทิเซียบอกกับโกเมสว่าเธอปวดท้องเหมือนจะคลอดลูกออกมาทำให้โกเมสงงมากเพราะมันไม่มีวี่แววว่าจะท้องป่องเลยแม้แต่นิดเดียวพอไปถึงโรงพยาบาลก็ปรากฏว่าเธอคลอดลูกจริงๆแถมนอนเฉยๆไม่มีท่าทีว่ารู้สึกเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวตัดมาที่บ้านอดัมตอนนี้ทุกคนนั่งลุ้นกันจนตัวโก่งมากว่าไอเด็กนี่หน้าตาจะเป็นยังไงพอโกเมสกับมอร์ทิเซียกลับมาถึงก็ชัดเจนเลยว่าเป็นผู้ชายเพราะว่ามันไว้หนวดตั้งแต่เด็กเลยหลังจากที่ทุกคนได้ชื่นชมสมาชิกใหม่ของบ้านจนสาแก่ใจแล้วมอร์ทิเซียก็พาเด็กไปเข้านอนหลังจากนั้นเวนเดย์เด็กแสบก็พาเจ้าพักลี่น้องชายสุดที่รักมานั่งคุยกันว่าบ้านนี้มันมีเด็กผู้ชายได้แค่คนเดียวเท่านั้นและต้องมีคนใดคนหนึ่งต้องโดนกำจัดทิ้งซึ่งคนคนนั้นก็คือพักลี่นั่นเองทั้งสองคนพี่น้องก็เลยนั่งคุยกันและคิดแผนการชั่วร้ายที่จะกำจัดน้องตัวเองทิ้งไม่รอช้าทั้งคู่ก็ไปอุ้มน้องออกมาบนหน้าต่างแล้วก็จัดการโยนลงไปอย่างกับโดดบันจี้จัมป์เลยแต่โกเมสที่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เขาก็มายืนงงๆที่หน้าต่างแล้วก็รับเจ้าหนูเอาไว้ได้พอดีหลังจากที่โกเมสและมอร์ทิเซียรู้เรื่องเขาก็เรียกเวนเดย์กับพักลี่มานั่งคุยเรื่องที่เกิดขึ้นว่าให้ล้มเลิกความคิดแบบนี้ถามว่าไอ้แสบสองคนนี้ฟังไหมไม่เลยวันต่อมาเวนเดย์และพักลี่ก็เริ่มคิดค้นแผนใหม่ทันทีโดยการเอาน้องมาใส่เครื่องสับตัวที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่ล่าสุดเวนเดย์ไม่รอช้าปล่อยเครื่องสับลงไปอย่างแรงแต่เจ้าหนูมันก็จับมือเอาไว้ได้นี่มันคนหรือซูเปอร์แมนกันแน่ทำเอาเวนเดย์ที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับอ้าปากเหวอเป็นปลาหมองับเหยื่อเลยทีเดียวทางด้านโกเมสและมอร์ทิเซียที่เห็นและรับรู้เรื่องราวทั้งหมดก็คิดว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วและจนปัญญาที่จะหาทางแก้จริงๆพวกเขาก็เลยลงทุนจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาช่วยดูแลแทนแต่ด้วยความที่บ้านอดัมมันเพี้ยนมากทำให้ไม่มีพี่เลี้ยงคนไหนทนอยู่ได้เลยจนมาถึงแม่สาวผมสั้นชุดขาวคนนี้เธอชื่อว่าเดบบี้เธอเป็นเพียงคนเดียวที่เหมือนจะรับมือบ้านอดัมได้แถมไม่กลัวความบ้าๆบอๆเพี้ยนๆของคนในบ้านนี้เลยด้วยซ้ำระหว่างที่โกเมสและมอร์ทิเซียกำลังแนะนำกฎต่างๆในบ้านหลังนี้อยู่ทิงมันก็กระโดดเข้ามาแกล้งเกาะที่ไหล่ของเดบบี้แต่เธอก็ดันไม่ตกใจหรือกลัวแม้แต่นิดเดียวตัดมาตอนค่ำเดบบี้นอนดูข่าวในห้องของตัวเองเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องเชือดผู้ชายมาแล้วเป็นกองร้อยโดยการไปแต่งงานกับพวกมหาเศรษฐีเพื่อเอาสมบัติแล้วก็กำจัดทิ้งซะซึ่งผู้หญิงในข่าวก็คือเธอนั่นเอง และคนต่อไปที่เดบบี้จะลงมือก็คือเฟเตอร์ เพราะว่าเธอเห็นข้อมูลของเฟเตอร์จากที่ลงหนังสือเอาไว้ ว่าเป็นเจ้าของสมบัติมากมาย หลังจากนั้นเดบบี้ก็ใช้เวลาทุกวี่ทุกวันนั่งหาแต่ว่าเฟเตอร์มีสมบัติอะไรตรงไหน ระหว่างนั้นเองเวนเดย์ก็ใช้วิชานินจาทาสีตัวเนียนติดกับกำแพงมาแอบดู หลังจากนั้นเวนเดย์ก็รู้แล้วว่าเดบบี้เข้ามาในบ้านหลังนี้เพื่อต้องการอะไรกันแน่ เธอเลยไปแกล้งถามเดบบี้ว่าที่เข้ามาทำงานในบ้านนี้เพราะต้องการอะไร แต่เดบบี้ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหัวร้อนมาก ที่ไอเด็กปากแซบนี่มันรู้มาก หลังจากวันนั้นเธอก็เลยตัดสินใจนั่งคิดนอนคิดยืนคิดอยู่ตั้งนาน จนในที่สุดเธอก็ได้ไอเดียแล้วก็รีบไปบอกกับโกเมสและมอร์ทิเซีย ว่าพักสลีและเวนเดย์อยากไปเข้าค่ายกัน โดยความที่รักลูกของโกเมสก็พาทั้งสองคนไปเข้าค่ายทันที โดยที่เด็กทั้งสองคนไม่หือไม่อืออะไรเลย พอไปถึงลงมาจากรถหน้าเวนเดย์ก็บ่งบอกว่าเธอชอบที่นี่มาก ถึงแม้ว่าค่ายนี้มันจะมีแต่ความน่าเบื่อเต็มไปหมด แต่ก็ทำให้เวนเดย์ได้เจอกับรักแรกของเธอ คือไอ้หนุ่มแว่นโจนี่เอง ตัดมาที่บ้านอดัมตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้าน และเฟเตอร์ที่ตกหลุมรักเดบบี้ตั้งแต่วันที่มาสมัครงาน เขาก็ตามย่องย่องมองมองตามจีบเดบบี้ แถมมันก็เข้าทางเดบบี้พอดี เธอหว่านเสน่ห์ใส่ จนตอนนี้เฟเตอร์คลั่งและรักเธอมาก หลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น หว่านเสน่ห์คำคมบาดใจใส่กันทุกวัน จนวันหนึ่งเฟเตอร์พาเดบบี้ไปสวีทด้วยกันสองต่อสองที่ป่าช้า และเฟเตอร์ก็ตัดสินใจขอเดบบี้มั่น โดยความที่เดบบี้ไม่อยากจะมั่นเลย เธอก็รีบตอบรับอย่างไว และทั้งสองคนก็กลับมาบอกข่าวดีที่บ้านให้โกเมสและมอร์ทิเซียฟัง ว่าทั้งคู่ได้มั่นกันแล้ว เตรียมแต่งเลย ทำเอาโกเมสและมอร์ทิเซียที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับเออเลยทีเดียว ว่ามันเร็วเกินไปไหม มาทางฝั่งของเวนเดย์และพักลีสองพี่น้องตัวแสบก็วางแผนจะแหกค่ายออกมา ใส่ชุดไอโม่งคลุมดำไปทั้งตัว และสาเหตุที่ทั้งคู่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าลุงเฟเตอร์จะแต่งงานกับแม่สาวเดบบี้นั่นเอง ซึ่งเวนเดย์ก็ไม่ค่อยเชื่อใจอยู่แล้วด้วย แต่สองพี่น้องก็ปีนออกไปไม่ได้สักที ระหว่างนั้นเองโจหนุ่มแว่นพระเอกขี่ม้าขาวก็จะเข้ามาช่วย โดยการเอาคีมตัดเหล็กมาตัดรั้วออกให้ แต่ยังไม่ทันจะสำเร็จ พวกเธอก็โดนจับได้ซะก่อน พอหันมาก็เจอคนมายืนดูกันทั้งค่ายเลยทีเดียว แถมครูยังมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้ฟังอีก ทำให้ทั้งสองคนพี่น้องงงเป็นไก่ตาแตกเลย ว่าเพี้ยนกว่าพวกเธออีก วันต่อมาตอนกลางคืนเวนเดย์ก็มาสานสัมพันธ์นั่งคุยกับโจ แถมเธอยังเป็นฝ่ายลุกจีบโจก่อนอีกด้วย โจนั่งห่างเธอมากแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา พอเวนเดย์ค่อยๆขยับเข้าไปชิดโจ จนตัวติดกันเป็นปลากระป๋อง หลายวันผ่านไปเฟเตอร์กับเดบบี้ก็ได้จัดงานแต่งขึ้น เวนเดย์และพักลีก็ได้ออกจากค่ายมาร่วมงานด้วย หลังจากจบงานเฟเตอร์กับเดบบี้ก็พากันมาเดทที่บ้านหลังหนึ่ง เฟเตอร์ดีดามากเพราะเขาจะได้มีแฟนคนแรกสักที ในชีวิตเขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนเขาแช่น้ำอย่างสบายใจและจังหวะนี้เองเดบบี้ก็เริ่มลงมือที่จะกำจัดเฟสเตอร์ทิ้งโดยการโยนวิทยุลงไปในอ่างทำให้ไฟช็อตแรงมากแต่ด้วยความเพี้ยนความบ้าของเฟสเตอร์เขากลับไม่ตายซะงั้นและรู้สึกจั๊กจี้นิดหน่อยแถมเขายังนอนคาบหลอดไฟสนุกกับการโดนไฟช็อตอีกด้วยไม่พอเฟสเตอร์มันยังโง่ไม่รู้อีกว่าแฟนจะกำจัดตัวเองทิ้งคิดว่าหยอกกันเล่นตอนกลางคืนก่อนที่ทั้งสองคนจะโบ๊ะบ๊ะกันเดบบี้ก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าห้ามติดต่อกับคนในบ้านอดัมอีกด้วยความคลั่งรักของเฟสเตอร์เขาก็ตกลงที่จะทำตามสัญญาวันต่อมาเฟสเตอร์ก็มาส่งจดหมายบอกโกเมสว่าให้ตัดขาดกันและอย่ามายุ่งกับเขาอีกทำให้โกเมสที่เห็นแบบนั้นก็รีบยกโขยงกันไปหาเฟสเตอร์ทันทีแต่พอไปถึงก็เจอเดบบี้ยืนรับหน้าอยู่แล้วก็บอกกับทุกคนว่าเฟสเตอร์ไม่อยากเจอใครทั้งนั้นทางด้านเฟสเตอร์ที่เหมือนจะโดนบังคับและด้วยความรักภรรยาของเขาก็ได้แต่นั่งเงียบไม่กล้าลุกไปทั้งๆที่เขาอยากเจอหน้าน้องชายแทบแย่เดบบี้ที่พูดจนปากเปียกปากแฉะแต่ครอบครัวอดัมก็ไม่ยอมออกไปสักทีเธอก็เลยใช้ท่าไม้ตายอ่อยเฟสเตอร์จนเฟสเตอร์คลั่งรักอีกครั้งแล้วก็ตะโกนบอกให้ทุกคนออกจากบ้านไปตัดมาที่ค่ายอีกไม่กี่วันก็จะมีงานแสดงละครที่ค่ายแห่งนี้และครูก็จะให้เวนเดย์เล่นเป็นตัวเอกของเรื่องแต่ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเวนเดย์มันคงไม่ยอมทำอะไรแบบนี้แน่นอนทำให้เธอปฏิเสธไปครูก็เลยโน้มน้าวโดยการเปิดการ์ตูนเรื่องที่จะแสดงให้ทั้งสามคนนั่งดูอยู่แบบนั้นเรื่อยๆจนในที่สุดเวนเดย์ก็ยอมรับการแสดงครั้งนี้และนี่ก็เป็นการยิ้มครั้งแรกของเธอเล่นเอาคนทั้งค่ายขนหัวลุกกันเลยทีเดียวตัดมาที่วันแสดงละครทุกคนก็พากันแสดงอย่างยอดเยี่ยมอย่างกับนักแสดงฮอลลีวูดพอมาถึงฉากของเวนเดย์เธอก็แสดงได้อย่างดีแต่มาถึงตอนจบที่ฝ่ายเธอต้องเป็นผู้แพ้เธอกลับเปลี่ยนบทให้ฝ่ายตัวเองเป็นผู้ชนะซะงั้นเธอสั่งให้ลูกน้องทุกคนไล่ฝั่งตรงข้ามออกไปแล้วก็เผาเมืองซะจนวอดวายไปหมดเล่นเอาซะครูกับคนในค่ายถึงกับกุมขมับเลยเละเทะไปหมดตัดมาที่บ้านของเฟสเตอร์ตอนนี้เดบบี้เริ่มใช้แผนที่ใหญ่ขึ้นแล้วโดยการเอาระเบิดใส่กล่องของขวัญมาให้เฟสเตอร์เฟสเตอร์ที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจมากเข้าไปทำอาหารในครัวให้แฟนเขากินต่อทางด้านเดบบี้ที่เห็นแบบนั้นก็รีบเดินออกมานั่งรอที่รถเพื่อให้ระเบิดทำงานไม่นานนักบ้านทั้งหลังก็บึ้มสลายหายไปในพริบตาแต่ผิดคาดเพราะระเบิดลูกนั้นมันทำอะไรเฟสเตอร์ไม่ได้เลยเขาเดินถืออาหารออกมาทั้งรอยยิ้มโดยที่ไม่รู้เลยว่าเดบบี้กำลังวางแผนกำจัดเขาอยู่โลกสวยจริงๆด้วยความโมโหที่เดบบี้ไม่สามารถกำจัดเฟสเตอร์ได้สักทีเธอก็เลยตัดสินใจใช้แผนสุดท้ายเอาปืนออกมาทำให้ครั้งนี้เองเฟสเตอร์รู้แล้วว่าเดบบี้คิดจะกำจัดเขาระหว่างนั้นเองทิงก็ขับรถมาชนกับเดบบี้แล้วก็พาเฟสเตอร์หนีกลับบ้านอดัมไป มันขับรถยังไงขาเหยียบคันเร่งก็ไม่มี พอมาถึงเฟสเตอร์ก็ร้องห่มร้องไห้ขอโทษโกเมสว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ฝั่งโกเมสที่นอนตรอมใจอย่างหนักกับเรื่องที่เกิดขึ้น เขาก็ยอมให้อภัย และเด็กแสบสองคนเวนเดย์กับพักลี่ก็กลับมาจากค่ายพอดิบพอดีทำให้ตอนนี้บ้านอดัมอยู่กันครบและมีความสุขอีกครั้ง แต่ความสุขก็มีได้ไม่นาน เพราะว่าทันใดนั้นเองเดบบี้ก็เข้ามาพร้อมกับปืนลูกซองกระบอกโต แถมยังจับทุกคนในบ้านมัดติดกับเก้าอี้ไฟฟ้าไว้อีกด้วย นี่มันหนึ่งรุมเจ็ดคนชัดๆ ระหว่างนั้นเองด้วยสายเลือดความเพี้ยนของบ้านอดัมก็ทำให้เจ้าหนูมันคลานเล่นไปรอบๆบ้าน จนไปเล่นกับสายไฟเข้า จังหวะนั้นเองเจ้าหนูมันก็ดันเอาสายไฟสองอันมาประกบกัน และเป็นเวลาเดียวกับที่เดบบี้สับคัตเอาท์เพื่อให้เก้าอี้ไฟฟ้าทำงาน พอไฟฟ้ามันลัดวงจรก็ช็อตเธอจนกลายเป็นฝุ่นผงกองอยู่ที่พื้น ผ่านไปหลายวันภรรยาของทนายในภาคแรก เธอได้ไปแต่งงานกับตัวประหลาดผมยาวเข้า และก็พาพี่เลี้ยงเด็กหัวโล้นเหมือนกับเฟสเตอร์มาอีกด้วยทำให้เฟสเตอร์ที่เห็นครั้งแรกก็รู้ทันทีว่านี่คือคู่ของเขาแน่ๆ และก็ตกหลุมรักเขามากๆ ตัดมาที่เวนเดย์ตอนนี้เธอได้คบกับโจแล้ว และได้คุยกันกระหนุงกระนิงบนหลังคาบ้าน เธอแสดงความรักด้วยการแกล้งโจให้กลัวอยู่ตลอดเวลา น่าสงสารจริงๆ จบลงไปแล้วสำหรับ Addams Family Values ภาค สอง เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย